ว้าว ความสวยงาม สวยไหมคะ ว้าว ภาพวาดภาพนี้ของน้องมินนี่สวยไหมคะ จิตรกรงวงทองวัย7 ขวบค่ะ ขอบคุณค่ะ ภาพนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะ เพิ่งวาดเสร็จสดๆร้อนๆวันนี้เลยค่ะ ท่านใดอยากจะสนับสนุนภาพวาดของน้องมินนี่ในภาพนี้นะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ สวย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ สวัสดียามเช้าประจำวันพฤหัสบดีค่ะ มารอดูกันว่าคนสวยจะวาดภาพออกมาในรูปแบบใดมาลุ้นกันนะคะ ภาพนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะ จับจองเข้ามาได้ค่ะสำหรับท่านใดที่ถูกใจนะคะ ไปกันค่ะ เราก็จะใส่สีให้เต็มเลยนะคะ สีฟ้าให้เต็มเลยนะคะ นี่ปืดๆปัดๆไปเลยจ้า วันนี้ท้องฟ้าสีสันสวยงามนะคะ วันนี้ ปลอดโปร่งโล่งสบายค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเริ่มลงสีเขียวนะคะ น้องนิกเดาภาพนี้ไม่ออกเหมือนกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ เพราะว่าตาอ้วนเขาคุยกันกับลูกสาวสองคน <laughs> เราต้องรอดูลุ้นๆกันว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ ตานี่ก็จะเริ่มลงสีเขียวแล้วนะคะ เป็นท้องฟ้ากับพื้นหญ้าบอก <laughs> ยังไม่รู้นะคะ แม่ๆลุ้นกันค่ะ ลุ้นกันแบบยาวๆนะคะ ก็ปาดไปเลยค่ะ อ้าไปเลยค่ะลากไปเลยค่ะ ดูเวลาเขาตั้งใจนะคะเขาจะอ้าปากแบบนี้แหละค่ะ <laughs> เวลาเขาตั้งใจเขาจะอ้าปากเขาจะแบบว่า มุ่งมั่นตั้งใจมากเลยนะคะ อ้าปากและตาเขาจะเต่งตึงเลยนะคะ เวลาเขาตั้งใจจะทำอะไรนะคะ อันนี้คือเอกลักษณ์ของน้องมินนี่เวลาเขาวาดรูปนะคะ เขาจะตั้งใจสายตานี่เขาจะจับจ้องเลยนะคะ โอเคพ่อก็จะให้ลากให้ตีพื้นให้สีเนียนเลยนะคะ ให้กริบเหมือนแก้มน้องเลยนะคะ ให้เนียนกริบเลยค่ะพอค่ะ มาแล้ว ขีดมาแล้วนะคะ1ขีด ไปอีก1ขีดค่ะ ตอนนี้ก็ยังดูไม่ออกนะคะแม่ๆโอเค โอ้เป็นมิติขึ้นมาแล้วค่ะแม่ๆอุ้ยภาพนี้ทำไมสวยจังเลยอะ จริงๆนะคะนี่ใส่กรอบไปตอนเสร็จจะไม่รู้จะสวยขนาดไหนนะเนี่ย
บนดีๆสูง
ตอนนี้เราใส่สีเขียวอ่อนๆให้ดูมีมิติเพิ่มมากขึ้นนะคะ
โอ้ยโอ้ย
การจะสอนช้างวาดรูปเนี่ยได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันก็ ไม่ได้ยากมาก ไม่ได้ยากมากนี่สำหรับน้องนิกที่ไม่ได้สอนนะคะ <laughs> เราจะมาลงก้อนเมฆกันค่ะ จะได้ดูมีสีสันมีมิติเพิ่มมากขึ้นนะคะ โอเค ก้อนเมฆก็จะโปรยปลายไปนะคะ โอเค พอแล้วไหม อีกมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่ง ดูหน้าตาดาราสาวนะคะ โอเค พอแล้วลูกพอแล้ว นี่ สวยสดงดงามอร่ามแท้แลตะลึง นี่เราจะตีพื้นนะคะ ให้ดูมีมิติเพิ่มมากขึ้นนะคะ ตีบริเวณภูเขานะคะ ให้ดูแบบ มันไม่แบบจืดชืดจนเกินไปนะคะนี่ค่ะ ภาพวาดของน้องมินนี่นะคะ สวย ต่อค่ะว้าวเขามี สระน้ำนะคะ นี่ไหลทอดยาวอย่างกับแม่น้ำมูลเลยค่ะ แม่น้ำมูลหรือแม่น้ำชีนี่ ไป ต่อไปคือ อะไรนี่ตะอ้วน ก้อนหิน ก้อนหินก็มาค่ะตอนนี้ ก้อนหินมาแล้วนะคะ ก้อนหิน
โอ้ยโอ้ยดีๆเลยไหมโอ้ย
เขามีก้อนหินมีสายน้ำมีลำธารมีแม่น้ำมูลนะคะลำน้ำมูลลำน้ำชีนะคะ โอเค เลิศ มองให้เป็นก้อนหินด้วยนะคะแม่ๆต้นไม้มาแล้วค่ะ เริ่มแล้วนะคะ เริ่มแล้วค่ะ จริงๆต้นไม้เนี่ยน้องมินนี่เขาแบบมืออาชีพมากเลยนะคะแม่ๆแต่ชมมากไม่ได้นะคะเดี๋ยวทำการแสดง ลำดับต่อไปจะเป็น อย่างนะเธอกิ่งก้านใบนะคะนี่โอ้เดี๋ยวนี้มือเขานิ่งขึ้นมากเลยนะตาอ้วนถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้สอนเขานะคะ แต่ว่ามือนิ่งขึ้นมากเลยถ้าเป็นเมื่อก่อนมือดิ๊กดิ๊กดิ๊กเลยนะคะแม่ๆโอ้เดี๋ยวนี้พัฒนาการดีขึ้นมากเลยนะคะ แบบมือนิ่งอะไรนิ่งดีมากเลยค่ะ เห็นไหมบอกแล้วว่าชมมากไม่ได้ <laughs> ป้าอุ้ยลงอะไรนะลงใบนะคะ ให้มีสีสันเพิ่มมากขึ้นนะคะ ใบไม้นะคะ ใบไม้ อุภาพนี้สวยมากเลยอะ โอ้โห สวยมาก โอ้โห สวยจริงๆ สวยสุดๆ บนพอแล้วพ่อจ๋าต่อไปล่างเลย ไปค่ะ ว้าว สวยเลิศเชิดหรู เป๊ะเวอร์อุ้ยแต่ภาพนี้สวยจริงๆนะ สวยแบบสวยเลยอะเนาะแม่ๆสวยแบบสวยเลยนะคะ มันดูมีมิติ มันดูมีอะไรอะไรอะค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปลูกไปค่อยๆนะคะ
โอ้ย
ไป เออโอเค สวย โอ้สวยมาก ว้าว โอ้ สวยมาก ว้าว แม่แม่ FC ให้น้องมินนี่กี่คะแนนคะ สวยจริงๆ สวยจริงๆ โอ้สวยมากเลยค่ะลูก เป๊ะเวอร์ชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ แม่แม่ FC ให้กี่คะแนนคะกับภาพวาดอันแสนสวยของดาราสาวนะคะ นี่